ซ่ง Google กุ๊กก็ค่ะเนาะนี่ไดเขาติดป้าพี่น้องครอบครัวครับแล้วก็เอ่อปัดบ้านเต้นนะครับเนาะบ้านเด่นบ้านเด่น,น,ดนยอย่างเชียงเนี่ยครับอยู่อำเภอแม่แตงนลยค,ค่ะติดป้าพี่น้องครอบครัวยู้ามันดีหางดีมากเลยนะ,ะนะเดี๋ยวเนี่ยเป็นเดือนทันว่าค่ะเป็นเดือนทันวาน่าเดือนยังเดืนสิบสองเลยคะ่ะจับถึงปีใหมกนนะะกห่กันเนาะเนาะเข้ากันดีกันไปตู้กันค่ะ คือแต่เีรยวในเขาเขาเดบตั้งผ่านนี่มันมีดีเลย์นะ่ยค่ะเนาะเขาเดบมาเละกันในก่อนก้าห้าสังเกตัาพี่น้องเขากว่าดีบัดบ้านเด่นในค่ะเนาะแต่เีรยวเนี่เขาเดบมาเวดลีก่อนนะ่ยค่ะแต่เีรยวเนี่เขาก็มาถึงกันแล้วในค่ะเนาะจะอยู่ข้างหน้านะครับมาถึงกันแต่เีรยวเนี่ค่ะพี่น้องเขามากับนางสมีกับนางงามครับงามก็ตายจ้ะปีปอบปี่ปอบมากับชันใช่ไหมแต่ได้ นะพี่น้องเขาโดดกอม,มาก,กันนำนะ,นะคน้องช่วงแน่นี่ค<ใ>น,นคีนค่ค่เดีวเขาึกไปกันเขา้าวกาดน,นะคนาะถ้าไมาหลี่ก็เลยค่ะเดี๋ยวต้องถามด้วยรายละเอียดแล้วมนันเขาจเหนื่ยนะคะนอะที่เราพูดอีกอย่างนงว่าอีเาต้องต้องซื้อข้าวบาไ,ไม่ต้องมังอือ ไม่มีไม่มีไม่ม,ไม,มีไม่มีหแบบจับไม่เธอไม่จับนี่ฉันไม่เข้าใจเลยนี่ค่ะแดนเทวดานะครับ <c oughs> แดนเทวดาไม่ใช่แดนเทวดานะครับ <c oughs> โอเคนีเมืองแห่งเมืองผีนี่ครับวะเนาะมีน้องเขา <c oughs> ไ,ดได้มาซื้อโต๊ะเหมือนกันนะครับเนาะค่าเขา้าชมท่านละห้าสิบบาท <c oughs> เหรอต้องปิดปากนะครับปิดปากไม่ให้พูดเลยนะครับปฏิบัติเขาเขาเขาสริมแม็กตลอดนะครับแล้วก็จะตรวจอุณหภูมิเช็คอินได้นะครับเช็คอินไม่ใช่คนเดียวพอขอบคุณ ใ่ค่ะเนาะไหวมากค่ะรถนางชมิให้ค่ะพี่น้องเขาโอ้กวางค่ะเนาะกันไน้กกวางค่ะแล้วก็เดมีโซนหมอกใบในคาร์บินาองคขาเมีบ้านไม้ด้วยเออมีบ้านไม้เลยนะครับถ้าใครเคยถ้าพยายามอยู่เพื่อนอู่รอดในขันเนาะเพราะใครมันอยู่เพื่อนไม้ในมักขาดเจ้าอะไรค่ะกันเนี่ยจัมใจเดี่ยวมึงหึงเขเขาก็บวาเรีนหนึ่งบ่อน้าค่ะบ่อน้าเมืองเขนในค่ะเนาะคุณ ก้นมานดำน,นะครัเนาะหยับน้ำหยับหยับ,บโอาค่ะเบผึ้ยใครมาดีเนี่ยก็เนี่ยค่ะขัดิผักไว้เอ๋ขัดิผักไว้กันเน,ะะนี่ยครัเนาะจืดมันค่ะเนะาะขัดผักไว้ตั้งเตอร์คอมนเมียนด์เนี่ยค่ะในครเนาะพี่น้องเขามีต้นไม้ตัวใหญ่ต้นหลงนะฮะนะฮะ มนนนีน้ำน้ำน้ำเลี้ยงของมู้ถอดน้ำพู้หลอนนั่นก็คือ,คอเจ้าหญิงของผมนั่นเองนะคร mm ับ hmm. คุณผู้ชมเห็นไหมกระปุนมีน้ำตกในคะเนาะน้ำตกในค่ะในขาดพี่น้องเขาขาในขาดในขาดเนี่ยน้ำตกในคะเนาะสวยไหมครับสวยไหมสวยไหมได้ยินไหมเนี่ยสวยหรือเปล่า นี่ค่ะอ๋อน้องมีน้องเขา,ว,าว้วาวว,าว้าวว้าวโอ้พี่น้องเขาเห็นไหมจ่องหันขาจ่องพาหันค่ะ,คะมีน้ำเขียวๆเลยครับเนาะน้ำเขียวๆค่ะฮู้วไปไปก็ผ่าครมานเลยในอะไรค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะเนาะตะเลียวแน่บอกมันไปเพราะขึ้นสูงค่ะหมอกเขาเรียกว่าหมอกอยางก็หมอกทางไก่หมอกขนไก่แค่นี้นะเนาะแล้วป็นดึกฝุกแข่งไหนค่ะ เาเมื่อเดี๋ยมีตั้งคืนเขาก่นไดดทำอะไหนคัเนาะนะฮะคือเข้าแล้วทำปาป่าอ่ะนี่ฮะเนาะเขาเห็นไหมครับวยงานมั้เอาอมาหนไงนี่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 คุณไปเลยมันน้าไขได้เนินเนี่ยหายไปแล้วเขาห่างนีนะคเนาะ ค่ะว้าวเจอาเอาบนก็บึงคืนก่อนเลยเอาตั้งในึ้นรวมมาเลยในยค่ะในค่ะในค่าจะได้ว่าแถวนี้ว้าววิวว้าววิวว้าววิวสวยมากๆเลยค่ะพี่น้องเขาไปไข่มาเี่มาม่อมพิษวังแน่นอนอะกาเข้าห้าสิบบาทในะค่ะ ภูเขาไฟนะครับอันนี้คือเขาทําเป็นลักษณะมันเรียกว่าเป็นภูเขาไฟไนเนี <c> ่ย <oughs> <c oughs> ครับเนาะข้างดีทางเตจค่ะนี่เลยคะ่ะนี่ค่ะเนาะไม่ไม่ด้ใจเอฟเฟคคันเนาะเป็นน้ำตกลงมาแล้วบนในเตจเลยนะ ก็เีย์ไว้ปั่นมอคข้างหน้ากันนะเฮาดิเมื่อเนี่ยครับฮอดิบกับฮอดิเมื่อจะขนาดฮอดิป้าบีน่าฮอดของวัดบ้านเด่นนะครับแค่นี้คุณผู้ชมขอพักมาเที่ยวได้ละสวยงามแน่นอนนะครับอันนี้เด่นเลยครับเนาะต้องเป็นห่วงครับโอเคยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเราไปบ้านเด่นกันเลยนะครับ

หิวข้าเช่นหิวข้าเขอประทานโทษด้วยนะครับตีรัดความไตรัความแท้เนาะอะไรต่างตัวค่ะประทานโทษนมมไทอยากอืมข้ามันอีกหนึ่งค่าข้ามัอีกนึงค่ะไปข้าราชวสุดห่ครับเปิลก็มาแหยกันมั่วไม่ได้เนี่ยมาแหเนี่ครับมันหงมั่เลยนะ ครับอันนี้ครัเขาก็เรียกกันว่าวัดบ้านเด่นนะครเนาะอยู่ในอำเภอแม่แตงนะคะ่ะจังหวัดเชียงใหม่ะครับเมื่อนี้น่าจะเป็นวันอย่างเห็นไม่เมียวครับเนาะค,ะค,นาานะคะ้นหนำปีจ้ะคะ่ะนีฮะเด็กขึ้นกับเต้กันเนื้อวัดนะะี่ยะเนาะวัดได้นำหนักนะ ดีครับทุกคนครับเป็นไงบ้างนะครับถ้าจุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์แครให้ช่อง390เ h a n n e l นเนะครับยังไงก็ขอบคุณมากมากนครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่นะครับ